หลายคนละเปิง กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพมมาบ้านนา ไปพี่น้อย มื้อนี้สิไป ปั่นข้าวซอยยานะ กำลังออกแต่บ้าน เขาว่าสิปั่นข้าวมื้อวันอาทิตย์พี่น้อย อาจักมีหัวตอนเช้าหรือตอนแรงมีแต่อ้อไปเบิ่งนะ มาฮอดเลยพี่น้องเลย มาฮอดเชอะ เขาปั้นเคยจะแล้วล่ะพระเจ้ามาตำลัง คือพี่โชดนะคอยแน่
โยกว่ามึงมาล่ะ
<laughs> มาปะดิ
ลืม ก็เขาจักมึงท่านมาเจอกูว่าเอารถวาดมันเฮอรถคันนึง
เออ รถไถประวัติ
เออมาแก้มันว่าเอามาโลด
เออ เออ
ไม่ได้มีผู้ขับมันว่ามันจะไปมือ
เออมาไปเรื่อยไปป่านะ
มันปลา
หนาวๆนี่ก็ได้ป่า
เออยากพวกปลา
<laughs> อ่ะโอ้ยาประมาณซีนมาให้
เยอะ
เออ แก๊ส แก๊สเอ้ย ไหนจักล่าละ
ขึ้นป้อนแล้วอ่ะ
บ่ได้มาเบิ่งกันสิได้
อ่าลองดู
อ่ะก็เอ็ดไปลืองี้
จักมาจัก
เอ็ดไปลืองี้
มาจัก
ไปป้านอำเภออีออนนี่นะ
ตัวคนบัตรนะ
เข้าคนบ้านบัง อ้าวสิเลือกเอายืนจ้ะ
ต้นต้นต้นค่ายล่ะ
ว้าเด้อ
ไว้ล่ะ
พร้อมตอนนี้ฮะ โอ้ยบ่แม่นได้นะบ่ได้แม่นบ่แม่นแม่นบ่เอาบ่เอาบ่เอา บ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดบ่เป็นได้
เออ
อะโก้ย
เข้า
แล้วรถแบบนี้เถอะ
ทิมแล้วนะทิมทางพวกเลิก
โอ้ยช่วงนี้ช่วงนี้หัวหน้าหัวหน้าประหยัดได้ช่วงนี้
บ่ประหยัดจะเถื่อนะ
แม่นบ่ เอาเอาเลย
ทิมรอดกันนั่นน่ะ
เร่งทำไม เร่ง โอ้ โอ้คนลงเมื่อไรเต้าได้เจอแล้วกะ เอาเลย
แล้ว แม่นะแม่เอ็ดเวนะ บ้านลำตาน่ะ
เป็น เป็นผู้คุมงานเป็นผู้คุมงาน
ไปไป
โอ้ยเป็นผู้มัดชอบได้นี่ได้ เมยเฮ้ย เมยป่ะ อ๋อ เบิกช่องคือมีเมยเด้อ อ้าวอ้าวเฮ็ดยังนี่นี่ฮะ พักเมยบ่สลาดถ้าได้เป็นเมยกันเนาะยัดเข้าไปพับซี่โลด <laughs> อ๋อไปจักคนสลาดเขาจะพักผ่อน <laughs> เล่าเมยแห้ง ไล่จะพักผ่อน <laughs> บุดเดียว จะแล้วอะไร ตอนนี้ก็ แล้วพี่น้องเอ้ยอยากแต่เต้า จัก
ไอ้นั่นเป็นเกินค่าได้
บ่ บ่เฮาหมู่ไว้ผู้เจ้ายางเล็บไปเล็บมาเล็บไปเล็บมาอยู่พี่คือแล้ว
เปิดก็เข้าเฮ
อาโก
เข้าเฮไหมตลอด
อาโก คือแต่ไหน แล้วพี่น้อง ได้เท่าไรได้เท่าไร ฮอดบ่ร้อยนะ
เออ
นั่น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 
เท่าไหร่วะ เจ้าแปด เจ้าแปด กับห้าสิบหกสองกองนี่แมันบ่
มีแพ้นับโทรศัพท์มาแล้วนะ
เจ้าแปดคูณสอง ห้าสิบปลายได้ อ่ะมันก็ห้าสิบหก
โอ้ไปเลยนี่ลาบไก่บ่
ตกกันนั้น
ว้าตัวแดงจึงครึ่งแล้วเนาะ
ข้าขอกินข้าวก่อน
โอ้ยเขาไปกินเนาะเขาไปกินเนาะเขาลักอาย
ตั้งอายฟู
ลักอายค่อยนี่ล่ะ
ปลามันตายบ่
อ้าว
โอ้ในพานไปซี่แม็กเต็กมีเยอะ
มีเยอะได้
อ่า
ขึ้นเบิ่งเลยเชื่อ
อยากกินได้อยากกินได้ กินนี่ค่ำเลยสิบพันแล้วได้หลายเอานี่ อายุลักอายเผยล่ะนะ บ่ มีมีผู้สาวได้ แซ่บบ่ มีแซ่บ เอาไว้เถอะ <laughs> มีแซ่บแล้วไว้ โหท่าบี อะโกย <laughs> เนี่ยนั้นอีเทานี่ โอ้ย มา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 
เขา ลาบไก่มันเนี่ย
แมนบ่ เขาว่าลาบโง่
ปิ่งหัว
<laughs> โกเป็นลักอยู่นี่ก็เมื่อส่งเข้าพี่น้องเอ้ย เมื่อส่งเข้าอยู่เรานะ คอย ขี่รถจักรมาก่อนเขา ว่า เอารถจักรมาไว้เลยเที่ยวหน้าขี่รถไถมาพร้อมเขาเลย ตอนนี้กระทาซุกรถพี่น้องเอ้ย นี่อยู่หอมนี่แหละยามันข่าอยู่หอมนี่ โอ้ สายควันเว้ย <laughs> แรง ยังคันหนึ่งแรงในพาไปซิว โอ้บ่เล้งก็ได้ได้รถพ้นได้แห้งได้ โอ้
นี่มันรักนี่นี่ไง
อ่ะก้อยตีรถได้แห้งขนาด ไปมานี่เมื่อทอดเรา เฮ้ยไปตำหลัง <laughs> ยังเข้าเหพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้อง
มันสองคนเฮาพูดเลยได้เฮาพูดเลยได้
แป้งเลยบ่
เออ หัวก่อนเด้อ
เออ
เออ
ต่อดูที่นี่ยามเขาไปต่อดูมีท่านปีนี้ปะ
ถอดได้ถอดได้
กูไปแล้วเนี่ยก็พอได้สองคนนะ
นั่นแหละมันยังบีอันนั้นแน่บีเปิงต้อนแน่ อ้าว สองคนหรือบีจะเปิงต้อนได้ หลายคนละเปิง
บ้านปีนี้จึงฮอดฮอดทุก
เอาจนฮอดจูคือเลยเด้อเทาะแนวเลยก็ได้ขอในว่ามันจูคือ
เฮ็ดเร็วเลยล่ะ
เทวที่สองพี่น้อง หลังจากที่มาแต่ซอยปั่นข้าวเขาหญ้าพี่น้องเลย มา เสียหญ้าโซนพักนะว่าสีเฮ็ดนานพักปูอีก ก็ได้หนึ่งสองสามสี่สี่นานห้า มีมะควิดแน่ทางนี้ มะควิดก็โง่จกกิน หากได้สามเบสี่เบแหละมีทันได้ปุ มาหุง มาเคบ มาลำไยมามี อันนี้ เบมาตะกบ อันนี้นานผักกาดพี่น้องผักอันนี้หากำลังออก อันนี้ผักแพรว มันหกกันละเซ เซแล้วเฮ็ดนานเฮ็ดนานคือตัวนี้แหละ นี่หากระปูมือเช้านี่พี่น้องเอ้ยออกเลย มาละ เสียหญ้าซอยเดียว หากันได้สามนาน สี่นานนะ อย่าลกได้ มันใหญ่ก่อน โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยในคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไว้ตรงนี้แหละ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า